สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้นะครับผมอยู่กับผมนะฮะอีกเช่นเคยตุลุครับ
ผมออมครับ
อ่าวันนี้เรามีเมนูทีเด็ดมานำเสนออธิบายนิดนึง
จะเป็นในส่วนของผงโกโก้ครับ ถ้าใครแบบชอบความหอมของน้ำผึ้งด้วยครับ
ใช่
ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ได้กินทั้งโกโก้
อ่า
ได้กินทั้งน้ำผึ้ง
เมนูนี้มีชื่อว่าโกโก้นะฮะ honey จะเรียกว่าช็อกโกแลต honey ก็ได้
ฮันนี่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านะครับอันดับหนึ่งให้เราใส่น้ำร้อนก่อนเลย เดี๋ยวผมใส่น้ำร้อนให้ครับ น้ำร้อนนะครับ สามสิบมิลลิลิตร ลงไป
ผงโกโก้นะครับ หนึ่งช้อน คนให้ละเอียดก่อนครับ คนให้ผงโกโก้แตกครับ เพราะว่าน้ำร้อนจะทำให้คนง่ายยิ่งขึ้น
อืม น้ำผึ้งครับ เท่าไหร่ครับอ้อม
สิบห้ามิลลิลิตร ครับ
อ่ะ ตวงไปเลย
ครับ คนให้เข้ากันเหมือนเดิม
อืม
เราก็จะเทใส่แก้วครับ
อ่าครับผม
ขนาดแก้ว แปด ออนซ์ครับ
ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะใช้นมเย็นนะครับ เป็นนมเมจิกนะครับ นมสด เดี๋ยวเรามา steam แล้วก็เสิร์ฟ วันนี้ผมจะทำเป็นลาเต้อาร์ตด้วย จุ่มนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหัวก้าน steam นะครับ จุ่มชิดเอียงนะฮะ เปิด ให้นมวนไปด้านเดียวกันแบบนี้นะฮะอ่า อุ่นใกล้ร้อนครับ แล้วปิดได้เลย อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ องศา นะครับ ซึ่งเหมาะแก่การดื่ม จากนั้นเราจะเริ่มเทโกโก้นะครับ เทนมร้อนลงไปในโกโก้ร้อนเสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟครับทิปเด็ดตาโต้นะครับผม ทิปเด็ดในตาโตในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง
การนำส่วนผสมครับ ก็คือการเอาผงโกโก้และ
อืม ครับ
น้ำผึ้งมารวมกันนะครับ
ใช่ครับ ให้เกิดรสชาติที่หอมหวาน
อ่าความหอม
สำหรับคนที่ชอบพวกกาแฟน้ำผึ้งหรือรสชาติน้ำผึ้งอยู่แล้วก็น่าจะรู้
ครับ
แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยลองกับโกโก้นะครับ ของผมก็จะเป็นในเรื่องของการ steam เราจะ steam ให้นมเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ องศา เพราะว่ามันจะมีรสชาติที่หวานออกมา ร้อนไปก็ไม่ดี นมมันก็ไม่ค่อยหวาน แล้วก็เวลาจิบเรารู้สึกเป็นไงอ่า
ยาก
กินยากร้อนนั่นเองนะฮะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ติดตามพวกเราได้ใหม่ ทุกวันพฤหัสนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับ
Channel
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ